ออกสื่อหน่อยมา ก็ยอมรับมันตรงว่าเป็นยังไงอ่ะ ไม่มีใครว่าหรอก อืม จะเลียทำไมไม่ต้องมาเลียเยอะรู้ว่ารักน่ะ ไม่เลียหยุด จะให้ทำอะไร จะให้ทำอะไร จะให้ทำอะไร
พ่อก็น่าจะรู้นะ
อุ๊ย มันเขี่ยเริ่มเขี่ยอุ๊ยแล้ว
พ่อก็น่าจะรู้นะว่าขบต้องการอะไร หึ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พ่อก็พรุ่งนี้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 ตลอดน่ะ
ก็มันบ่อยๆไม่ดี บ่อยๆไม่ดีลูกไม่ดี
ขบรอฟังคำว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตลอดเลย
อาทิตย์ที่แล้วก็บอกว่าอาทิตย์นี้ไง
อาทิตย์นี้ก็บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้อีกน่ะ
แต่ ไม่เดี๋ยววันนี้ฉันว่าจะพาไปแล้วเธอบอกว่าเพิ่งจัดการให้มันเมื่อสองวันก่อนที่ฉันไม่อยู่เธออย่ามาพูด
งั้นงั้นงั้นขบขออีก
ฮะ
ขบขออีกขบขบขบอยากได้อีก
ไม่ได้มันถี่ไปลูก มันถี่ไปมันถี่ไปอ๋อวันนั้นแม่วันนี้พ่อช่วยเนี่ยมึงไม่ต้องเลยไอ้ขบ
ใช่วันวันนั้นก็เป็นเคสของแม่วันนี้ก็ต้องเป็นของพ่อ
ไอ้ขบมึงเกินไปละ มึงเกิน
นะพ่อนะ
มึงเกินแล้วหายใจไม่ออก
พ่อครับนะพ่อนะ please
ที่ภาคปวดจริงๆนะมึงอะ
ช่วยขบเถอะ
ไม่ขบถอยไปขบแมวลูก
ช่วยขบเถอะขบไม่ไหวแล้วช่วยขบเถอะ
ขบแมว
please please ครับพ่อ please
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอยไปถอยไป นอน
ช่วยขบเถอะ
นอนตรงนี้เลย นอนเฉยๆแมวแมวนอนเฉยๆนอนเฉยๆเออนอนเฉยๆ
โอ้ ใครที่คิดถึงหนูหนูมาแล้วค่ะ
ตัง
ใครคิดถึงหนู โอ้โห หนูมาแล้วค่ะ มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วค่ะ
ไม่เอา อ่าใช่ได้ไหนๆก็เริ่มอย่างนี้ละก็ขอโทษนะสวัสดีครับขอโทษทีที่สวัสดีช้าไปนะ ก็จะมาบอกว่า เวลาไป ออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วเจอ เอฟ ซี เนี่ยอย่างแรกที่ เอฟ ซี จะต้องระวังเลยนะครับคือต้องใส่กางเกงขายาวเนาะเพราะว่าตะขบจะเกาะขาแล้วมันจะขาจะเป็นรอยนะ แล้วจะมีอยู่สองอย่างที่ตะขบไม่ชอบและห้ามทำเด็ดขาดนะครับผมเตือนแล้วนะ อย่างแรกคือนะ อย่างแรกก็คือ กัดหาง นะเขากัดหางเขาเองได้เขาเลียหางเขาเองได้แต่เราอย่าไปกัดเขาไม่ได้จะเล่นยังไงก็ได้นะฮะ ก็ ถ้าเริ่มจากนี้เริ่มอ่ะอย่างที่สองคือขา ขาจุ๊บขาได้แต่อย่ากัดนิ้ว ไม่ได้เขาแหวง เขาแหวงเขาไม่ชอบเขาเขาไม่ได้หวงตัวนะคือทั้งตัวในหอมได้หมด ยกเว้นสองสองอย่างนี้เรามาเริ่มดูอย่างแรกว่าทำไมไอ้ว่าว่าว่าจริงไหมว่าจริงไหม มึงเข้าใจที่พ่อพูดไหม ถ้ามึงเข้าใจที่พ่อพูดนะมึงเข้าใจที่พ่อพูดนะ ถ้ามึงโอเคนะเดี๋ยวพ่อพาเข้าห้องน้ำแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพาเข้าไปถ่ายให้เสร็จก่อนนะ นี่นี่จุบหน้าได้อ่ะต่อไปขา นะ พ่อขอนะพ่อกินนะ เห็นไหม เห็นยัง เห็นยัง นะอ่ะพอนะแค่นี้พอนะเพราะบางทีเขาจะคุมตัวเองคือเขายั้งไม่ทันแล้วมันจะ มันจะมันจะนิดนึงนะฮะอย่าเล่นนะครับอันนี้อันนี้อย่าเล่นกับหมาที่ไหนนะระวังนะจริงๆแล้วการจูบหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ให้จูบสำหรับสุนัขสุนัขบางตัวที่เขาแว้งอ่ะถ้ารู้ว่าเขาแว้งอย่างเงี้ยอย่าทำ ของผมไม่แว้งจูบหน้าไม่แว้งแต่ถ้าใครแว้งอย่าทำกัดปากนะครับกัดปากเสร็จปุ๊บหาง หันตูดมา หันตูดมาดีลูกนี่นะหางนะหางเขานะ ขอหน่อยพ่อขอกินหน่อย ขอกินหน่อย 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 จริงๆก็กลัวมันสวบเอานะ ขอกินหน่อยขอขอกินหน่อย อย่าเข้ามาใกล้ เห็นไหมขู่เห็นปะ
พอพอ
คือคืออันนี้แค่สาธิตให้ดูผมจะไม่ทำอะไรที่เป็นแบบ แบบเป็นจุดเริ่มต้นของของความรุนแรงแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เขา รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเป็นจุดโอเคเป็น เป็นจุดเริ่มต้นให้เขา ให้เขาก้าวร้าวผมจะไม่ทำเพราะผมรู้ว่าถ้าผมรู้ว่าอันไหนไม่ได้เนี่ยเราเราจะรู้อยู่แล้วเรารู้ เพราะฉะนั้นเราก็เอ้ยเดินเอาที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราก็ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากไว้แค่นี้ ไปครบไป ไม่ใช่ทางนั้นไปไปไปได้แล้ว